เอา้ามาคยย่คืออยู่เทียงอยู่คือนบลกกก้าแต่ว่ามันกล้ามันเป่งมันไปตาบหมูฮากงาวนะเนาะมพดปุ๋ยงานงลุกกล้าก็เฮ็ดตัวม,ม,มาพื่อเพือนมาถอนกา้าจะทำให้เ็ดวันนี้ที่สองตานี่ย มาหลอนก้ามาถอนก้าเดีเ๋ยวเพืเ่อนๆมาถอนก้าโอ้พนลุกตบอเนาะเล้รวเดี่ได้ขึ้นมานอนเวนอู้เล้วบริเวตัวนี่เก่งเถอะวะ ชัดไปจัดไปเป็นรุ่นเดียวกันนี่ละเน็กปูลายก็ตายเฮ้ยกะเขาหัอง,อางเด่งหินหินอยู่ของเขาก็บเไื่อเบื่อนหลายเมื่อละจัดแค <Hey, S 1> ่ไดนสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเด้อเพื่อนๆแรงางานเด้อเด้อางานมาถอนกะถอนกะแตะบ่เนาะ เดาเดี๋ยวเดี๋ยขึ้นมานอนเวนอู้ล้วบริเวตัวนี้เก่งเถอะวะลุกกาลุกกามาเด้อเพื่อนๆมาลุกกาลุกยาไดเด้อเพื่อนว่าลุกง่ายอีหลังมื่อนี่กระไดโอ้ยยาไดไปลุกคนกัน โบแลวเขาทำคลิปคลิปอีกเหรออืมเอาตัวเขาว่าเห็นอย่างก็เห็นรูดผนนะตัวตบอกเาอา <laughs> เอาเสร็จให้หมดเลยวันนี้นี่นี่เอาไฟโซลาเซลมาเปิดเลยนี่มีโซลาเซลด้วยนะเพื่อนๆแต่ว่ามันก้ามันิ้งมันไปตาบหมว่ห้ากเงาวนะเนาะโพดปุย๋ย เอาไล่อหนเขาคือว่าเห็ดปวอกบอสมาดูเห็ดเปวกบอเอาเ็ดให้หมดเลยวันนี้นี่น่เอาไฟโซลาเซลมาเปิดเลยนี่มีโซลาเซลด้วยนะเพื่นอนเพ่ฮะบอ งานเข้าแล้สนนะสนับเพื่อนทั้งหลายแท้อันน้ำยังเยอะอยู่ไม่เพิ่งลุกเรีวบ,บบนระบน้องเหมือนอะไรมาสูตรุ่นเดียวกันนี่ละนี่ปูลายกระตายเฮ้ยก้าเขายังแดงหินหินอยู่ของเขาก็บรถไปเบื้องหลายเมื่อละจกักสิ่งไดป่วยมาถอนก้ามาถอนก้าดูเพื่อนเพื่อนมาถอนก้า พี่นีน่บวปีกกยกับปีก่อนของเฮาก็นเลยเอา้ามาบวคขึอ้อยู่เถียงอยู่คือบลกค่ะเอาเสร็จให้หมดเลยวันนี้นี่นี่เอาไฟโซลาเซลล์มาเปิดเลยนี่มีโซลารเซลล์ด้วยนะเพื่อนเพื่อน มาว่าไปตัมือแต่เฮ้ยมือ,อยังขาดพันเศร้าเลือดออกอยู่เปรุ่นเดียวกันนี่แหละเนิ้ปูลายกระตายเฮ้ยก้าเขาเดง่งหินหินอยู่ของเขากเขาไปเบิ่งหลายมือละจกักสีแดงอะไร<า>ลูกกา้าลูกกา้ามาเด้อเพ ην, ื่อนเพื่อนมาลูกกา้าน้ำยาไรเด้อเพื่อนมาว่าลุกย่ายอีลรำมือนอีนกระดายโอ้ยอะไรไปลุกปุ่นกันลูกกา้าลูกกา้ามาเด้อเพื่อนเพื่อนมาลูกกา้าน้ำยาไรเด้อ เพื่อนมาว่าลุกง่างอีละมืนอนีก,ก็ได้โอ้ยอ,อะไรไปลุกพ่นก็ป่วยมาหลอนก้ามาถอนก้าเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนมาถอนก้าโอ้พ่นลุกลุกแล้วล่ะคือเก่งเทวะ มาครับเพื่อนอนมาทนกล้ามาทนกล้าเฮ็ดพวกบอกเอาเศษให้หมดเลยวันนี้นี่นี่เอาไฟโซลาเซลล์มาเปิดเลยนี่มีโซลารเซลล์ด้วยนะเพื่อนเพื่นนนอนลุกเลยตัวหันน่ะอ,อู้คือเก่งเถอะวะลูกเบิดเดี๋ยวที่ง่ายจะงัวได้เกล้าลูกกล้าลูกกลกกา้ายากนัน่น มาใกล้จะพายบองอาม,มองยังวับจัดไปจัดไปโรกแล้วละ่ะคือเก่งเทะวะมาคับเพื่อนเพื่อนมาทนกล้ามาทนกล้าเฮ็ดพวกบอกลูกกล้าลูกกล้ามาเด้อเพื่อนเพื่อนมาลูกกล้าน้ำยาไดเด้อเพื่อนชาว่าลูกง่ายอีละมื้อีนก็ได้โอ้ ยังไงไปลกปูกคุนกันโบเล่เขาทำคลิปคลิปอีกเหรออืมเอาตัวเขาว่าเห็ดยังก็เห็ลดลูกถอะนะนตัวต้องบอกเขาไม่ได้ไปสร้างไรายได้เด้อก็เด้อมาลูกกานาะเอ้ยมาลูกกาบ้านพี่สาวเด้อที่นานพี่สาวโอุ้ยนานบุลรอนี่เขาคือว่าเห็ดปวกอ,อกม่ได้ดูเห็ดปวกบ่ โลกแล้วละคือเก่งเถอะวะมาขบัาาาากกาขบเ,เพื่อนเพื่อนมาถอนก้ามาถอนก้าฮ็กบวกบ่สวัสดีคับเพื่อนเพื่อนสวัสดีเด้อเพื่อนเพื่อนได้งา้างเลยเด้อค่ะเด้องางมาถอนกะถอนกะาแบ่เนาะแล้วเดียเด๋ยว,ว,ว้ขึ้นมานอนเวรอู้แล้วบ่นแตวตัวนี่เก่งเถอะวะเพื่อน มาว่าไปต้มือแต่เฮ้ยมือ,อยังขาดพันเศร้าเลือดออกอยู่เอาเร็ดให้หมดเลยวันนี้นี่นี่เอาไฟโซลาเซลล์มาเปิดเลยนี่มีโซลารเซลล์ด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวียวง่ายแจะงัวตะเด้เกา้กกาลูกกายลูกกายยากนั่นหมายกายจะไปบ้วงน้หมายยังว่าบาวก้อหนีเขาคือว่าฮ็ดปวก๊อด มัได้รูเห็ดปวกบ่แต่ว่ามันก้ามันเบังมันไปตปามบัวหางเงาวนะเนาะมัพดปุยดป๋ยสวัสดีครัเพืบบพอ่อนเพื่อนสวัสดีเด้อเพื่อนเพื่อนเ้องหางเลยเด้อคขะเด้อยางมาถอนกะถอนกะเอาเ็จให้หมดเลยวันนี้นี่นี่ เอาไฟโซลาเซลล์มาเปิดเลยนี่มีโซลาเซลล์ด้วยนะเพื่อนๆบอกว่อร,ร้อนอ่าเขาคือว่าเห็ดปกอกมาได้ดูเห็ดปวกบ่ะเด้ใจบ่งบ่แล้วเนาะเห็ดปนีกเนาะย่างเอาลูกกาก็เห็ดตัว มาเพือพอ่อนๆมาถอนกล้าจะทำให้เฉดบวันนี่ที่สองตานี่โบเล่เขาทำคลิปคลิปอีกล่ะอืมอตัวเขาไหวเห็นอย่างกับเห็นระนะไหนตัวต้องบอกเขา <laughs> เด้ใจเบิ้งบ่แล้วเนาะเฮ็ดพวกนีน่เ <c oughs> นาะย่างมลูกก้ากระเฮ็ดตัว <c oughs> มาเพื่อนมาถอนก้าจะทำให้เสร็จวันนี้ที่สองตาหนี่ไม <c oughs> ่ได้บริได้ไปสร้างรายได้เด้อกระเด้อมาลูกก้านะ้าเอ้ยมาลูกก้าบ้านพี่สาวเด้อที่นานพี่สาวโอู้ยน้ำจะบ่เนาออะเร่ดี๋ยวจะได้ขึ้นมานอนเวร โอ้แล้วบุลตัวนี่เก่งเถอะวะยังหอาลูกก้าก็ะหิดตัวมาเพื่อนๆมาถอนก้าจะทำให้เ็ดบันนี่ที่สองตานี่ทั้งหลายเท่ันี่ น้ำยังเยอะอยู่มันพลกดเร็วบนระเบ,บิน้องเหมือนอะไ้มาสุงสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสวัสดีเด้อเพื่อนเพื่อน